สวัสดีครับ วันนี้มีพรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคืนวันอาทิตย์ คู่ใหญ่ระหว่างเชลซีพบอาร์เซนอลมาฝากกันครับ สองทีมชั้นนำของพรีเมียร์ลีกเตรียมปะทะกันที่สแตมฟอร์ดบริดจ์โดยที่อาร์เซนอลต้องการทำคะแนนทิ้งห่างเชลซีเป็น เก้า แต้ม เพื่อเดินหน้าสู่การคว้าแชมป์ลีกครั้งแรกนับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสาม ถึง สองพันสี่ โดยฟอร์มล่าสุด ชัยชนะอันแข็งแกร่งของเชลซีเหนือบาร์เซโลนา สามศูนย์ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ตอกย้ำถึงฟอร์มอันแข็งแกร่งในช่วงหลังของสโมสร โดยผลการแข่งขันดังกล่าวทำให้พวกเขาชนะ ห้า จาก หก นัดหลังสุด เสมอ หนึ่ง ขณะที่สิงห์บลูส์กำลังมองหาความท้าทายเพื่อคว้าถ้วยรางวัลในหลายรายการฤดูกาลนี้ ปัจจัยสำคัญคือรากฐานเกมรับที่นำมาซึ่งผลงานที่น่าประทับใจนี้ โดยมีสถิติคลีนชีตหรือการไม่เสียประตูติดต่อกัน สาม นัด อย่างไรก็ตาม การได้เล่นในบ้านอีกครั้งในพรีเมียร์ลีกอาจไม่ได้รับการรับประกันความสำเร็จทันที เชลซีทำคะแนนในลีกได้เพียง สิบ แต้มจากทั้งหมด ยี่สิบสาม แต้มในฤดูกาลนี้ที่บ้าน โดยส่วนแบ่งคะแนนที่ สี่สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ที่มาจากเกมเหย้า ถือเป็นอันดับ สอง ที่ต่ำที่สุดในดิวิชั่นก่อนเตะนัดนี้ ทางฝั่งอาร์เซนอลที่กำลังนั่งแท่นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีก ก็เพิ่งมีสัปดาห์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับแฟนๆ หลังจากที่พวกเขาเอาชนะไบเยิร์นมิวนิกในศึกยุโรปกลางสัปดาห์ เพียงไม่กี่วันหลังจากถล่มคู่แข่งตัวฉกาจอย่างท็อตแนม สี่หนึ่ง ที่เอมิเรตสเตเดียม ทีมของมิเกลอาร์เตต้าจะมองไปถึงการทำคะแนนทิ้งห่างทีมที่ตามมาให้ได้มากขึ้นไปอีก และด้วยสถิติแพ้เพียง สาม นัดจากการแข่งขันลอนดอนดาร์บี้ในลีก สี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ ยี่สิบแปด เสมอ เก้า พวกเขาจึงดูอยู่ในสภาพที่น่ากลัว แนวรับของเชลซีจะถูกกดดันโดยทีมอาร์เซนอลที่ทำประตูได้มากกว่า สอง ประตูในการแข่งขันทางการ หก นัดหลังสุด และชนะ หก จาก เจ็ด นัดเยือนหลังสุด เสมอ หนึ่ง Head to Head เชลซีชนะอาร์เซนอลเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นจากการพบกันในพรีเมียร์ลีก สิบเอ็ด นัดหลังสุด ซึ่งเป็นสถิติย้อนกลับไปเดือนธันวาคม สองพันสิบเก้า มาดูด้านสถิติกันบ้างครับ เชลซีเก็บคลีนชีตได้ แปด ครั้งจากการเล่นในบ้าน สิบสาม นัดหลังสุดในลีก เชลซีเป็นฝ่ายเปิดสกอร์ขึ้นนำใน เจ็ด เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีก อาร์เซนอลเสียประตูไม่เกิน หนึ่ง ประตูใน สิบสาม จาก สิบสี่ นัดหลังสุดในลีก ลอนดอนดาร์บี้ในเกมเยือนของอาร์เซนอล หก นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีก มีประตูเฉลี่ย สามจุดเจ็ด ประตูต่อเกม ผู้เล่นที่น่าจับตามอง และผู้เล่นที่ขาดหายไป เปโดรเนโตของเชลซีมีส่วนร่วม ห้า ประตูจาก ห้า เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีก ยิง สาม ประตู แอสซิสต์ สอง ประตู และเขายิงประตูในการเจอกันที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อฤดูกาลที่แล้ว ส่วนมาร์ติน Ødegaard ของอาร์เซนอลมีส่วนโดยตรงกับประตูในพรีเมียร์ลีกในการพบกับเชลซีมากกว่าคู่แข่งรายอื่นๆ นั่นคือ เจ็ด ประตู และเขาไม่เคยแพ้ในการแข่งขันกับเชลซีเลย ชนะ หก เสมอ สอง โคพาเมอร์ยังคงเป็นผู้เล่นที่สำคัญที่สุดที่เชลซีจะขาดหายไป วิกเตอร์ เกียวเกเรสของอาร์เซนอลอาจกลับมาลงเล่นได้ในนัดนี้ แต่กองหลังอย่างกาเบรียลจะพลาดการลงสนาม การแข่งขันดาร์บี้นั้นยากต่อการคาดเดาเสมอ และด้วยการที่ทั้งสองทีมต่างก็พึงคว้าชัยชนะในเกมยุโรปกลางสัปดาห์ การเดิมพันให้ผลเป็นเสมอ อาจเป็นทางเลือกที่ดูเหมาะสมที่สุด สกอร์น่าจะออกมาเสมอกัน สอง ประตูต่อ สอง ครับ